ขอโทษครับผม
ลุงเลยนะ
โอ้ มาถ่ายนี่หน่อย
อะไรอ่ะโหเพียบเลย บริษัทสนับสนุนกันเลยนี่
พี่พี่
อ๋อ
อ๋อ
สามสิบวิ
รถรถเราเป็นคันไหนครับสีอะไรครับ
ของผมสีขาวคันนี้ครับ
อ๋อสีขาวเลยอ๋อ
ใช่ครับ
อืม
โอเคเราเราอยากฝากขอโทษสังคมกับ
ไม่เป็นไรเราคุยได้มันเลย
อะไรยังไงไหม ขอโทษเลย
ครับขอโทษครับผม
อืม
ครับผมไม่รู้
อืมก็คือเรื่องที่เราทำนี่คือไม่ได้เป็นการซิ่งอะไรใช่ไหม
ไม่ครับขับไม่เกินสี่สิบครับผม
อ๋อคือเรามาถ่ายคลิปทำอะไรหรือว่าไงครับ
ก็ถ่ายคลิปลง TikTok ปกติ
อืม
อ๋อคือเขาคอนเทนต์เฉยๆ
ใช่ครับ
อืมคืออย่างนี้มันเกิดไปแล้วเราก็ยอมรับผิดเนาะ
ใช่ครับยอมรับผิด
อืมครับผมครั้งครั้งหน้าเราจะทำงี้ไหมพี่
ไม่ครับ
ไม่แล้วเนาะ
ไม่เห็นแล้ว
คือเรารู้ไหมว่าว่ามันจะมีการแบบแชร์ไปดังในโซเชียลอะไรเงี้ย
ไม่รู้ครับผม
มันเบลอ
ไม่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 รู้แล้วก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า
อืมวันนั้นเรามากันกี่คันครับ
ก็สี่คันครับ
อ๋อตามนั้นเลย
ใช่ครับ
อืมเรามาปกติเรามาเที่ยวที่นี่บ่อยไหม
ไม่ครับไม่เคยมาก็
อ๋อ
มาปกติก็อยู่แต่ฝั่ง แหลมฉบังเสียงประมาณนั้นครับ
ศรีราชา อืม
อ๋อก็คือจริงๆเราก็อยู่ศรีราชาอยู่แล้ว
อยู่แหลมฉบังครับ
อ๋ออยู่แหลมฉบัง
ใช่ครับ
เพิ่งเพิ่งมาเที่ยวกัน
ใช่ครับ
อืมก็คือวันนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาเรียกมาหรือว่าไงครับ หรือเรามามอบตัวเอง
ก็ ทางที่ประสานมา
ก็ ผมเป็นคนที่ว่านัดน้องๆมาครับ
อ๋อ
คือข่าวมันออกไปเยอะมันแชร์เยอะ
ครับครับครับ
อ๋อ
ผมก็เลยนัดมาดีกว่าเออ
เออดีแล้ว
จะได้ให้มันเงียบไป
อืม
ใช่ใช่
เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงขนาด
ใช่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 อ่าใช่ใช่
ไม่ได้แข่งอะไรกันเลยนะครับ
รถก็ไม่ได้แต่งมากมายเลย
ครับไม่ได้แต่ง
อืม
แต่งสวย
อะไรเยอะ
แต่เพื่อไม่ได้ไม่ได้
ครับแต่งสวย
อืม
แต่งซิ่งอะไรมากมาย
อื ม
แต่ว่าเรารู้นะว่าการทำคอนเทนต์บนสะพานเดือดร้อนคนอื่นเขา
มันเป็นแค่เวลาสั้นๆ
อ๋อระยะ
สั้น
กำลังจะเลี้ยวเข้าศาลาพอดี
สั้นๆอ่า
แล้วทีนี้มัน
อ๋อ
อ๋อ
มันแนวตรงมาที่แรกก็จอดไอ้ขับมาคู่กันนั่นแหละ
ๆครับ อืมอืม
ทีนี้มันมีรถมาปุ๊บผมก็ตีไฟเลี้ยวปุ๊บมันก็เลยเหมือนขวาง
อ๋อ
อ๋
ครับ
กำลังจะเลี้ยวเข้าพอดีพี่
อ อืมอืม
อ๋อ
ครับไม่ได้แบบว่าจะขวางเขา
อืมอืม
ใช่ครับเพราะว่าคลิปนั้นแค่
ครับ
มันถ่ายแบบ slow ด้วยเนาะมันก็เลยนั่นใช่
สามสิบเอ็ดวิเฉยๆครับ
ขับแค่
ไหม
สามสิบเอ็ดวิผม
สามสิบครับ มันก็เลยแบบเหมือนกักเขา
สั้นๆระยะ
อ๋อ
ใช่ครับผม
สั้นๆเนาะ
สั้นๆครับ
ระยะสั้นๆเอง
ใช่
ใช่แค่ก็คือคลิปคลิปที่ออกไปประเด็นก็คือแค่สามสิบเอ็ดวิ
ครับ
อ๋
อืมหลังจากนั้นเรา
ก็คือถ้าก็
อ
ก็แยกย้าย
คือ ก็คือที่ลงไปก็คือมันเป็นสโลว์
ก็จอดไอ้ตรงร้านกาแฟครับเข้าจอด
อ๋อ
ไม่ได้จอด
ไอไอ
คือ
ริมด้วย
ไอที่เว้า
ในคลิปทั้งหมดสี่คันใช่ไหมครับวันนี้มากี่คันมา
มา
วันนี้สาม
สามคันครับ
อ๋อมาสามคันเนาะ
เดี๋ยวไปเย็นตอนเย็นไม่ทัน
ใช่ครับ
ทาง
อ๋อ
เลิกงานไม่ทัน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ